เรียบร้อยเอามาอีกยังไม่หมดอีกเหรอ นี่นะครับผมจัดการไปเรื่อยๆปึ๊บมันเยอะมาก เอา อะไรมังกรกระดูก 7K เฉยๆครับมาเลย เอาละฮะสวัสดีครับผมเดี๋ยวผม Boatsoso Channal นะครับวันนี้ เกมที่มีชื่อว่า Starbound นะครับผม โอเคพอดีนะครับผมได้ไป เขาเรียกอะไรสแกน object นะครับผมเก็บข้อมูลครบแล้วเดี๋ยวเรือไปส่ง quest กับคุณป้านะครับผมเพื่อจะไป สู้กับบอสนะครับผมอันนี้ผมก็เดินสำรวจเฉยๆก็เจอเมืองนี้เข้านะค่อนข้างน่าสนใจเลยล่ะ นี่ครับผม มีทั้งขายของแล้วผมเกราะอัศวินอะไรประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวเรากลับขึ้นยานกันก่อนนะครับผมไป โอเคเราก็กลับมาที่ยานแล้วนะ สังเกตได้ว่ามีพวก monster พวกที่ผมเป็น monster ที่ผมจับมานะผมเนี่ยมาประดับยานนะผมเพื่อความน่ารักนะครับ อะไรประมาณนี้โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะเตรียมของเพื่อจะไป ทำ quest กันต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราเตรียมอาหารกันหน่อย เรามีกับตัวปะวะ มีสินี่ มาครับ เอาให้เต็ม เดี๋ยววันนี้เราจะไปลุย quest กันนะครับผม quest บอสเดี๋ยวเราเอาคนไหนไปดีกว่า เอาขอที่มันตีแรงๆหน่อย ขอเช็คก่อนมีคนไหนบ้างเหมาะมาก อันนี้ช่างเนาะ โอเค เธอมากับฉัน เอาคนไหนอีกคนไหนอีกคนไหนอีก เอาคนนี้แล้วกันหูแมวน่ารักดี ไปครับ ไปที่ Outpost กันนะครับผมไป The Ark ไปที่ The Ark โอเคเรามาถึงจุดนี้กันแล้วนะ ตรงนี้ผมยังไม่ได้ละเขาเรียกอะไรนะ ยังไม่ได้แลกสินค้ากันสักทีเลย เพราะว่ายังมีของไม่ครบนะครับผมเดี๋ยวเราขาด แต่ตัวนี้เราสามารถแลกได้นะครับผมเป็นอาวุธ เป็นอาวุธนะครับผม เขาเรียกอะไรหน้าไม้ธาตุมั้งถ้าจำไม่ผิดเป็นหน้าไม้ไว้เปลี่ยนธาตุนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาเก็บ secret ที่หลังแล้วกันเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปส่ง quest กันก่อน <laughs> พอดีเปลี่ยน costume ใหม่นะผมเป็นเซตม้านะครับผมไม่เชิงว่าม้าหรอกหัวม้านะครับผมน่ารักดีมันกวนส้นตีนดีนะครับผมเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปส่ง quest กันก่อนเลย เอ้ยไม่ใช่สวัสดีครับคุณป้า โอเค นี่เขาจะให้หนังสือเรามานะผมถ้าเราทำ quest เสร็จนะ โอเค นี่ครับผมเป็น mission ต่อไปนะครับ โอเค กลับไปที่ยานนะผมเพื่อจะไปทำการ ลุย quest นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเตรียมของกันหน่อยอันนี้ขอซูมหน่อยได้เลยว่ะ วุ๊บ เท่ดีนะแต่ยังไม่ใช้ ยังไงก็สู้ดาบเทพเราไม่ได้เอามาเก็บไว้ก่อน อันนี้เป็นของที่ผมไปฟาร์มมานอกรอบนะผมก็ประมาณนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะมันหากันได้เดินตามสบายบนดาวได้เลยครับเจออยู่แล้วของพวกนี้แต่โอกาสเจอนี่ขึ้นอยู่กับดวงผมบางทีจะเจอเร็วเจอช้าแต่เจอแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมเตรียมของกันก่อน ต่อไปใช่ไหม ยามีพร้อมเดี๋ยวเอาอะไรไปเสริมด้วยดีกว่า เอา นี่ไปด้วยไหม ดาวกระจายไม่เอาดีกว่าไปเดี๋ยวเราลุย quest กันเลย mission น่าจะอันไหนวะ นี่ The Baron นะครับผม Baron Keep นะครับผมลุยกันเลย โอเคนะครับผมนี่เรามาถึงนี่ละ นี่จำได้มีของซ่อนเอามา เป็น costume นะครับผมแบบพ่อมด ไม่เอาเอาใส่หัวม้าแหละเท่ดีเหมือนคนติดม้านะครับผม <laughs> ไม่ใช่นะ อุ๊บนี่มีของซ่อนอีก จำได้ผมจำได้ข้างบนนี้มีไหมไม่มีตัน โอเค ปุ๊บไปนะครับผม นี่นะครับกำแพงเมืองเดินเข้าไปเลย ข้างบนนี้มีอะไร มีอัศวินนะครับผมสองคน อัศวินหญิงซะด้วย สแกน มีอะไรไหมนี่ โอเคเป็น costume นะผมนี่ ไม่เอาไม่เท่มันไม่เท่สำหรับเรา มีอีกไหมเหมือนจะมีอีกอ่ะโอเคใช่น่าจะครบแล้วเซต costume ไม่มีอะไรเลย นี่นะครับมาคุยกับเขากัน โอเค Who's that นั่นมันอะไรเกิดอะไรขึ้น ไหนยังไม่เห็นมีอะไรโอ้ไม่ใช่ โอเค เหมือนถ้าเราอยากได้นะผมเราต้องทำตามเงื่อนไขเขาก่อน คือมีผู้บุกรุกมานะครับผมโอเค ไม่ยากเท่าไหร่แค่ผู้บุกรุกเอง เนี่ยได้ยินเสียงธนูนะครับผม มีสงครามเกิดขึ้นนะครับผม ไหนมันยิงอะไรกันวะ นี่ครับผม วู้ วู้ ธนูเราแรงมาก เอาไปบวกแบบเจไดปั๊บปั๊บ เรียบร้อยโหดปะล่ะ เฮ้ยยิงให้มันโดนหน่อยดิพวกทหารข้างบนนะ ลูกเรือผมทำงานดีมากครับนี่ยิงตอดเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราใช้ mod ปืนด้วยดีกว่านี่ครับเป็นปืน Colt single action นะผมปืนคาวบอย reload ปุ๊บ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 นี่มีควงด้วยโคตรเท่ โหลดปุ๊บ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  เท่สัตว์ โอเคมาเยอะกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บเยอะเกินไปเฮ้ยเฮ้ย ไม่ยากเท่าไหร่เรียบร้อยปุ๊บ ปึ๊บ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 โอ้โห คือตัวเราแรงมากตีแรงมากตอนนี้บวกกับชุดเราอัปเกรดค่อนข้างตันแล้วนะน่าจะตันแล้วแหละ พอเราไปฟาร์มนอกรอบกันมาละ อะไรวะเอา the grain มีมาอีกครับผมอุ้ยเย็ดเข้ แม่งมีเครื่องยิงด้วย เครื่องยิงหินมั้งใช่ไหม อย่ายุ่งกับ ลูกเรือของฉัน ผมว่าเดี๋ยวเอา monster มาช่วยด้วยดีกว่า อันนี้หวังว่ายังไม่ตายนะ อ่ะตายแล้วนี่หว่า แมงป่องเราจัดการมันหน่อย scorpion บอกเลยตัวเนี้ยโคตรป่วนนะครับผมมันไอ scorpion เราอะตีแรงมาก เฮ้ยมันจะบุกปราสาทเราได้แล้วจัดการมัน อุ้ยข้างบน นี่แน่ล่วงลงมาซะ ปึ๊บ เดือดมากครับผมเฮ้ย scorpion กูเย็ดเข้ เอา ไอ้นี่จาก quest รอบนู้นเนี่ยมาช่วยเราด้วยนี่หว่า โอ้โหเจ๋งมาก เฮ้ยอย่ายืนอยู่เฉยๆเดี๋ยวช่วยยิงหน่อย ปึ๊บโอเคโหดมากครับตอนนี้อุ้ยแม่งบุกหน้าประตูเย็ดเท่ ดีดแล้วผมดีดแล้วตอนนี้ดีดมาก สงสัยมีม้าครับผมเลยดีด <laughs> เฮ้ยยิงไม่โดนเว้ย ไปยิงไป โหดมากครับธนูนี่ OP มาก โอเคนะครับผมใคร on ดิสใคร on stream ตอนนี้วะ โอเค เรียบร้อยเอามาอีกยังไม่หมดอีกเหรอ นี่นะครับผมจัดการไปเรื่อยๆปึ๊บมันเยอะมาก ปึ๊บสู้แบบเจได ตอนนี้ monster เราก็ตายไปเรียบร้อยแล้วโอ้มันเยอะเกิน นี่แน่ ลงมาไอ้พวกเวน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยเราจะตายครับเราจะตายลืมมองเลือดเย็ดเข้ ปึ๊บ ตัวเดียวหมดแล้วเรียบร้อย เข้าไปในปราสาทไหม เข้าไปในปราสาทครับ โอ้ยังเขย่าไม่เลิกเลยมันยิงอะไรวะข้างบน โอเคเกิดอะไรขึ้น ก็มาแล้วไงมีอะไรเหรอ โอ้ยยังไม่หมดเหรอเย็ดเข้มันตีประตูมาละ แหมก็นึกว่าเสร็จแล้วปะโถ เรียบร้อยโคตรโหด โหดมาก ธนูพิฆาตครับผม มาแล้วมาแล้วพร้อมบวกแล้ว โอ้โห ด้านหน้าก็บุกด้านหลังก็เข้าเย็ดเท่ อันนี้อะไรฮอส่วนตัว เฮ้ย แม่งทิ้งระเบิดเย็ดเข้ เย็ดเด้อ วูบเรียบร้อย โหดมากตอนนี้ดีดมากใส่หัวมาแล้วดีดมาก ของก็ดีจริง โอเค ฮึบอย่าให้มันบุกเข้าไปในปราสาทได้นะผม เรียบร้อย NPC ก็ช่วยอยู่นะครับผมอาจจะไม่ค่อยแบบโหเท่าวีทำไมมันเยอะจังวะ ไม่กลัวตายแล้วมา ข้าคืออนาคิน แล้วข้าไม่ชอบทราย เกี่ยวไหมเนี่ย เหยียดแค่โคตรเยอะ ไหน หมดแล้วมั้ง หรือยัง เดี๋ยวไม่บุกเข้าหน้าปราสาทอีกฮิวกันหน่อย ฮึบฮึบ ฮึบฮึบโอเคยังมีอยู่นะครับผมนี่ตีแม่ง เป็นฮอรุ่นโบราณ โอเคน่าจะหมดแล้วกลับเข้าไปในปราสาทนะครับผมรอบนี้หมดจริงละ สแกนสิ โอเค เสร็จยังไง โอเค เอา อะไรมังกรกระดูกเจ็ดเค เฉยๆครับมาเลยเฮ้ยแม่งยิงว่ะแม่งเอาว่ะ ฮึบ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  สบายมากแค่นี้เฉยๆมาก ข้าคือนักปราบมังกรเอ้ยฟันว่าวอีกพูดเยอะ เฮ้ยไอตัวที่เจอพัดก่อนนู่นนี่หว่าแม่งขี่บนมังกรเพิ่งเห็น เท่ มึงเท่มากเลยมึงเท่มากเหรอ นี่แน่ นี่แน่ตีแม่ง โอ้ยข้างหน้าก็บุกลูกกระจอกก็มี ปล่อยให้พี่เดินสะดวกหน่อยเถอะ นี่ครับตีไป ฮึบฮึบ บุ๊บ เรียบร้อย ลูกเรือเราก็ หนักเหมือนกันนะเนี่ย ปึ๊บเรียบร้อยครับ ปึ๊บปึ๊บฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ตีไปเรื่อยๆครับตีฟรีครับเฮ้ยน้ำเริ่มแตกแล้วไปนี่แน่ นี่แน่ รู้สึกว่าถ้าสู้กับไอ้ตัวนี้มันจะ drop ของบอสด้วยนะเป็นอาวุธปืนนะปืนไฟ ของบอสสำหรับบอสชนิดนี้จะเป็นปืนไฟนะผมถ้าจำไม่ผิด แต่โอกาส drop เนี่ยผมไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะก็น่าจะมันเอาเรื่องอยู่ตอนนี้แม่งเยอะเกินไปละ ไก่แตกแล้ว เรียบร้อยเราจัดการได้แล้ว โอ้ เดือดจริง เดือดจิ้มจิ้ม มึงยังไม่จบอีกเหรอไอ้พวกนี้ โอ้ยโหดมาก เหนื่อยมาก แม่งอะไรก็ไม่รู้ เกือบตายแหม โอเคไม่ drop อะไรเลยวะ เฮ้ย drop ชุดอยู่ เอามาทำไมล่ะเนี่ย โอ้ เสร็จแล้วมอบเหรียญให้ข้าได้แล้ว บอสตัวนี้แปลกไม่ drop อะไรเลยโอ้ สงสัยต้องไปฟาร์มนอกรอบนะครับผมรวบรวมอาวุธบอส Key Revolution โอเคนะผมได้ key มาแล้วไปสแกน ไปก่อนเลยผมเอาของก่อน โอ้ยได้อะไรก็ไม่รู้กระจอกมาก บารอนนะครับผม โอเค นี่ครับ บอส อันนี้น่าจะเป็นบอสตัวสุดท้ายละของที่เราไปทำ quest ทั้งหมดนะครับผม โอเคเรามาส่ง quest กัน โอ้เดือดมาก นี่นะครับผม quest ต่อไปถ้าตาม quest ถ้าจะไม่ผิดเราก็ต้องเข้าประตูนะผมแต่ถ้าคนเล่นก่อนหน้านี้ถ้าเป็นคนที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะประตูตรงนี้มันจะปิดนะครับแต่ผมเคยจบเล่นจบมาแล้วรอบนึงประตูตรงนี้มันเลยเปิดค้างไว้แล้วผมมันโหลดจาก save เก่ามานะครับ อันนี้เป็น quest สุดท้ายแล้วมั้ง นี่ครับผม cutscene ครับ เนี่ย เมื่อเขาเรียกอะไรนะ key มันครบแล้วมันขาดอยู่ช่องหนึ่งนะผมเป็นช่อง ต่อจากสีส้มนะผมเขาอยากรู้เหมือนกันว่า key ตรงเนี้ยมันอยู่ที่ไหนกันแน่ เมื่อหาที่อยู่แล้วมันยังไม่เจอนะครับผม แต่เพื่อมองดีๆนะครับผม ลูกแก้วดวงสุดท้ายนะครับมันจะอยู่ในเครื่องขุดของเรานั่นเองนะครับผมนั่นคือกุญแจดวงสุดท้ายนะครับผม นี่ contact the reason building is our test โอเคนะครับผมน่าจะเป็นฉาก cutscene เล็กๆน้อยๆนี่ครับผมอยู่ในเครื่องขุดนะครับผม เหมือนจะเป็นเครื่องขุดของป้าเขาหรือเปล่าหรือของผมวะ มันจะมี key ของมันอยู่นะครับผม นี่ครับ เครื่องขุดของเขาปั๊บ เมื่อครบนะครับผมประตูก็จะเปิดขึ้น เรียบร้อย ร้าวแล้ว นี่นะครับประตูก็จะทำการเปิดของมันเอง นะครับเป็นเขาเรียก last boss แล้วนะครับผม จังหวะนี้เราจะเข้าไป ลุยกับบอสเลยก็ได้นะครับแต่ผมว่าผมยังก่อนเดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อน เพราะว่าบอสตัวนี้ค่อนข้างยากเอาเรื่องอยู่นะผมยากแบบคุณพ่อคุณแม่ยากเลย <laughs> ต้องพูดว่าอย่างนั้นนะเพราะมันยากจริง โอเคแล้วก็วิธีไปมันจะเป็นดาวของมันเลยนะผมเป็นถิ่นมันเลย เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวมาให้ดีนะผมโอเคเดี๋ยวเรา สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมเป็นการสู้กับ mini boss นะครับไม่เชิงว่า mini boss หรอกเป็นบอสตาม quest หลักนะครับผมก็สำหรับการสู้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับผม ถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามอะไรก็ inbox มาในเพจ Facebook ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ใต้ล่าง คลิปวิดีโอนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ